ปลูกอะไรคะหลุมตรงนี้
อันนี้ มะฮอกกานีครับ อย่างนี้ไม่ควรนะหลักการคือใบยอดอ่อนอย่างนี้มันไม่ดี
มะฮอกกานี
ไม่ควรจะปลูกอย่างนี้ ควรจะปลูกให้เป็นใบแก่ๆแต่ตอนนี้มันมีอยู่ต้นเดียวแล้วก็ต้องปลูกมัน
อ๋อค่ะ
นะครับ ควรจะปลูกใบแบบเพสลาดหรือใบแก่
เพราะอะไรคะ
มันจะลดการคายน้ำมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์รอดตายสูงขึ้น
อ๋อ
นะครับ
อืม
ไม้เกือบทุกชนิดนะครับ ต้องเป็นยอดที่ ยอดแก่นะครับ เป็นยอดตั้งแต่กลางถึงแก่ยอดอ่อนมีโอกาสคายน้ำเยอะมีโอกาสตายเยอะ
อืมได้ค่ะ เป็นความรู้ใหม่ๆนะคะสำหรับคนที่คิดจะปลูก ไม้ป่าหรือไม้ทุกชนิดนะคะ มะฮอกกานี ไม้นี่อายุกี่ปีคะ
อันนี้15 ปี10 ปี15 ปีก็ใช้ได้ครับหน้าประมาณ
10 ปี 15 ปี
30 ถึง 60 เซนแล้วโตเร็วโตเร็ว
ก็ถือว่าโตเร็วใช่ไหมคะ
คุณภาพดีไม้ มะฮอกกานี
ไม้เนื้อสวยใช่ไหมคะ
ใช้เนื้อสวยด้วยครับใช่ครับ
แนะนำอีกตัวหนึ่งเลยใช่ไหมคะเนี่ยสำหรับคนที่สนใจปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจ
ใช่ครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับสนใจสอบถามมาได้ชมพู่สักครู่ครับ
ค่ะตอนนี้ก็คือมะฮอกกานีก็ตกอยู่ที่ประมาณต้นละ13 บาทนะคะช่วงนี้ สนใจติดต่อมาได้นะคะ